3 เคล็ดลับดูแลปัญหาฝ้าและผิวพรรณในวัยทอง ต้องบอกว่าวัยทองก็เป็นอีกกลุ่มลูกค้าหนึ่งนะคะ ที่ปรึกษาเรื่องของฝ้าเข้ามาค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน วันนี้เราจะมาให้เคล็ดลับกันค่ะ ถ้าเข้าใกล้วัยทองแล้ว มีปัญหาเรื่องของฝ้าจะต้องทำอย่างไร ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ วัยทองคำนี้เนี่ยคือวัยที่หมดประจำเดือนหรือใกล้หมดประจำเดือน ซึ่งช่วงวัยนะคะ ตอนนี้คุณหมอบอกเลยว่าถ้าเป็นอาการปกติคือจะหมดตั้งแต่ 48 จนถึง 52 ปีค่ะ แต่มีในบางรายที่หมดก่อนหน้านี้ แสดงว่าฮอร์โมนเพศหญิงหมดเร็วนะคะ ก็จะส่งผลทั้งเรื่องของร่างกายผิวพรรณแล้วก็สภาพจิตใจด้วย แต่ถ้าใครเนี่ยหมดหลังจาก 52 แสดงว่ายังมีในเรื่องของประจำเดือนอยู่ ฮอร์โมนเพศหญิงก็ยังมีอยู่ ทีนี้อาการวัยทองเป็นยังไงบ้าง ส่งผลเอฟเฟกต์แน่นอน เกดเองก็วัยนี้นะคะ 48 แล้วต้องเตรียมตัวแล้วค่ะ ต้องบอกว่าอาการมาหมดเลยนะคะ อย่างที่บอกร่างกายจิตใจแล้วก็เรื่องของผิวพรรณไล่มาเลย ผมนะคะก็จะมีสภาพเส้นผมที่บางลง แห้งลง ผิวหน้าโอกาสที่จะเกิดนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยนี่มาแล้วจัดเต็มเลย มาเป็นแพ็กเกจถัดมานะคะ เรื่องของ ร่างกายเนี่ยผิวตามตัวแห้งหมดเลย ก็จะมีอาการผิวแห้งตกกระ บางคนจะเริ่มตกกระละ รูปร่างการเผาผลาญจะช้าลง ลงพุงค่ะ เกิดไขมันสะสมได้ง่าย ทีนี้เนี่ยหลายคนจะเห็นละทำไมหน้าท้องยื่นๆนะคะ หรือกินไม่มากก็ลงพุงแล้ว แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกาย โรคหัวใจ เบาหวาน ความดันมาเป็นแพ็กเกจเช่นกัน กระดูกเนี่ยแคลเซียมน้อยลงก็จะเกิดกระดูกพรุน เราต้องดูแลละตรงเรื่องของกระดูก ถัดมาเรื่องของสภาพจิตใจนะคะ มีอาการซึมเศร้าได้ง่าย ขาดความมั่นใจเวลาที่เกิดอะไรกระทบจิตใจนิดๆหน่อยๆจะรู้สึกเลยเฟล จะรู้สึกว่าเศร้าง่ายผิดปกติ ร้อนวูบวาบ ร้อนร้อนหนาวหนาว ขี้หงุดหงิดง่าย ขี้โมโหง่าย อันนี้เรื่องของจิตใจเลยนะคะ บางคนนอนไม่หลับ ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะเล็ด แล้วก็ช่วงล่างเนี่ย ก็มีผลเช่นกัน เรื่องของช่องคลอดก็จะขาดความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็มีอาการหย่อนคล้อยได้ ทีนี้เนี่ยเราจะต้องดูแลอย่างไร ต้องบอกว่าดูแลก็มีด้วยกัน 3 ส่วนค่ะ ส่วนแรกร่างกาย ส่วนที่ 2 จิตใจนะคะ ส่วนที่ 3 ผิวพรรณ ร่างกายเกดต้องบอกว่าวัยนี้ละเราก็ต้องกลับมาดูสุขภาพร่างกายของเรา ดื่มน้ำถึงไหมผิวเราแห้งใช่ไหมคะ ก็ต้องแก้ด้วยภายในเช่นกัน ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2-3 ลิตร เตือนตัวเองนะ น้ำดื่มต้องไม่ใช่น้ำหวาน เพราะว่าวัยนี้แล้วโอกาสเกิดเบาหวานก็ง่ายมากๆ ตัดลดเรื่องของน้ำตาล ของหวาน น้ำหวานหวานแป้งเยอะๆเนี่ย ตรงนี้เราต้องลดลงค่ะ อย่างเกดเองก็คือตัดลดลงแล้วก็ทำ IF นะคะ IF ก็คือเกดก็จะกินในช่วง 8 ชั่วโมง หยุดกิน 16 ชั่วโมง ก็คืออย่างถ้าเรากินเริ่มมื้อแรก 9 โมงเช้าเราจะกินได้ถึงแค่ 5 โมงเย็น หลัง 5 โมงเย็นไม่กินแล้วค่ะ เหลือแค่น้ำเปล่าหรือว่าน้ำชาเขียวร้อนที่ไม่เติมน้ำตาล ไม่มีแคลอรี่นะคะ แบบนี้เลย แล้วถัดมาก็คือการออกกำลังกายบ้าง เพื่อให้เราเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ดี มีการดีท็อกของเสียออกไปทางเหงื่อ อันนี้ต้องทำบ้างค่ะ สัปดาห์หนึ่งสัก 3 ครั้งก็ได้ ไม่ต้องมากเกินไป ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเครียดนะคะ ก็ต้องพยายามทำแบบว่าให้รู้สึกมีความสุขแล้วถัดมาการดูแลเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ส่วนจิตใจต้องทำจิตใจให้ปล่อยวางละ มีความสุขสงบ อะไรที่เราชอบ ยิ้มง่าย หัวเราะง่าย เราก็ทำเลย เพื่อให้เกิดความสุขในจิตใจ มีอะไรที่ปล่อยวางได้ เราก็ปล่อยวางลงค่ะ ส่วนผิวพรรณดูแล ห้ามทิ้งเลย มอยเจอไรเซอร์ บำรุง เพิ่มความชุ่มชื้น กันแดดต้องทานะคะ และก็หลีกเลี่ยงจากพวกครีมขาวไวใสเร็ว ครีมมีสารต่างๆ เพราะวัยนี้แล้วฟื้นฟูยากมาก ถ้าผิวเราพัง ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะ สำหรับเคสฝ้าที่ปรึกษาเข้ามาอายุแบบวัยทองแบบนี้ เกดแนะนำชุดดูแลฝ้าของ KETHY ที่รีวิวจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆ ตัวแรกเลย ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน เติมน้ำให้ผิว ผิวเราจะไม่แห้งค่ะ ทาครีมทาแป้งติดหน้าดีขึ้น ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดดตัวนี้ love มากเลย เป็น 4 in 1 ด้วย บำรุงกันแดด 50 เท่า makeup base หน้าใส รองพื้นเกรดพรีเมียม และสบู่ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษทักเข้ามาได้เลยนะคะ